วันนี้ก็ประชุมครั้งที่สองนะฮะ
ใช่
คณะกรรมการจัดงาน
ได้เพราะว่า
ประชุมครั้งที่สองอยู่ปั๊มปตทนะครับ
คร่าวๆไว้ใช่ไหมหลักงาน
อืมเพื่อนๆเรา
นั่นแหละ
ครูปิยาหมอป้อม
อาหารก็อยู่ที่ประมาณ
สาวแอลแล้วก็อาแตน
คุณนี่ค่าเครื่องดื่มค่าอาหารคุณดูด้วย คุณท่านประธาน
ก็
โอ้เอานี่มัน
มันเยอะ
ข้าวเออมันคร่าวๆนะคะ
เอาคร่าวๆแบบเนี้ย
คร่าวๆนะคะ
นี่มีตอนเช้ามีอะไรบ้างแตน
ตอน
แดน
เป็นไง
เช้าตอนเอ้ยไม่เริ่มที่กลางวันวันเสาร์ค่ะ
present
เอาวันเสาร์นะเอาวันเสาร์ก่อน
เออ
อืมจัง
มีขนมจีนน้ำยา มีส้มตำผัดหมี่มีไก่ย่างข้าวเหนียว แล้วก็มีพวกกุ้งจ่อมเครื่องเคียงเนาะให้เพื่อนกินผักอืมพวกผักสด
ผัดกุ้งจ่อม
อืม
ผักอะไรแหละ
พวกอะไร
แล้วตอนเย็น
แล้วช่วงเย็นเนี่ยเราเริ่มเราเริ่มหกโมงเย็นเลยเนาะตั้งโต๊ะโต๊ะหกโมงเย็นเป็นโต๊ะจีน
ใช่หกโมงเย็นโต๊ะจีน
มีก็มีพวกเครื่องดื่ม พวกอะไรทั่วไปนะคะแล้วจะมีมีเสริมไก่ย่างบ้าง
อ่าเป็นเป็นตัวจีนเนาะ
แล้วก็รอบดึกเราจะมีข้าวต้มหมูสับ
อืม
เออ เรื่องเครื่องเสียงเหรอคุณหมอ
อ๋อเครื่องเสียง
อันนี้เราจัดการกันเออ
เครื่องเสียงนี่มีเวที
แบบ
มีมีมีเวที มีคาราโอเกะแล้วก็มีต้นไฟทั้งหมดหกพันบาท
คาราโอเกะ ต้นไฟ หกพันบาทเนอะ
เงินพอไหมเนี่ย อยู่พอดีพอดีกับไอ้นี่เลย
พอดีแหละไม่ไม่ขาด
อาจจะพอดีพอดี
พอดีใช่
ไม่เกินเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่นี่เท่าไหร่
ค่าเสื้อจะอยู่ที่เท่าไรอยู่ค่าเสื้อ
ค่าเสื้อก็ประมาณ เราตีไปประมาณหกเราจะต้องตีประมาณหกสิบตัว
แต่ได้ถามราคาเขาไหมเมื่อกี้อะได้ถามเขาไหมล่ะราคาเออ
เสื้อเหรอ อ๋ออาจารย์พิยาเขาคุยแล้ว
คุย
อ๋อ
เออเป็นราคาเดิม
แล้วเนาะ
เออ ราคาเดิม เสื้อนี่ก็จะน่าจะประมาณหกสิบตัวแล้วจะทำเผื่อไว้สัก
ได้แบบเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่ะฮะ
ได้แบบ
เอ๊ะตัวหนังสือผมว่าเอาแบบนั้นดีไหมเอาตัวแบบไอ้ไทยรัฐอะไทยรัฐอะ
เราเรา ได้ เปลี่ยนใหม่ได้ ได้นะ
เออ
ตัวหนังสือไอ้
ก็ ประธานก็เสนอมาเถอะ
ใช่
เออ
คือเราทำเอาไว้ให้แค่เป็น
ใช่เป็นแนว
อ่าอ่าอ่า
guideline เออ เป็น
เป็น
สวยแล้วล่ะแต่ตัว
แนวคิด
ไกด์เป็น guideline เฉย
หนังสือเอาเป็นแบบ
อืม
ตัวหนังสือไทยรัฐที่มันขึ้น
รถไลน์เหรอ
ๆเออ
ตัวหนังสือแบบ
มีสินใช่ไหม
ให้มันดูน่ารักน่ารัก
อ่าแบบอ่าตัวหนังสือแบบไทยรัฐที่มันเขียนข่าวอ่ะ
อืม
คือแต่เนี่ยทำไว้คือทำให้แค่เพื่อนดูไงว่า ลักษณะทรง
อ่าอ่าแต่ว่าโอเคได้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 
เออเออแบบนี้แบบนี้ เด็กศิลป์เก่าเนาะ
แต่ถ้าเป็นการ์ตูนก็สักสองคู่ก็ได้ แค่สองตัวก็ได้หญิงกับชาย
เออ
เพื่อนเราเดี๋ยวเนี่ยขอดูเพื่อนหน่อย
อ่ะอ่ะ
นี่ครับ
ตอนทำมาไว้ให้ดู
ไล่มาเลยครับ ผมไม่อ่านนะครับ นี่นี่นี่ไล่มาไล่มา
ไล่มา
ก็มีใครบ้างก็ดูเอานะครับ
ใครที่นึกถึงเพื่อนได้ก็ชวนชวนเพื่อนมา
อืม
เนาะจริงแหละ
เพิ่ม
แล้วก็มานี่
เพราะว่าเพื่อนกันทุกคนเนาะมันไม่จำเป็นต้องให้ผู้กรรมการเชิญเพื่อนเพื่อนอ่ะ
อืม คือ
ชวนกันมา
อันนี้ครับรายชื่อเอ่อ
เรานี่ ตากแดดไปชวนเลยนะเรา
เพื่อนๆที่จะมางานวันที่สิบแปดสิบเก้าพฤศจิกายนครับเนี่ย
คนที่เขาไม่เคยมาเขาก็มาอย่างเอ๊ะทำไมอย่างเงี้ยไอ้มนอย่างเงี้ยเออ
ตกหล่นยังไงก็ขอโทษขออภัยนะครับ
ชวนเขาเขาโอเคเราดีใจมากเลยแล้วเราเซอร์ไพรส์
นี่ อุ้ยเพื่อนๆท่านใดสนใจก็เข้ามาทักทายเข้ามาได้ แตนเป็นรองประธาน เบอร์โทรอะไร
โอ้
สาวแตนเบอร์โทรอะไรเรื่องไลน์ดีกว่าเนาะ
โอ้ยในไลน์เขาก็รู้อยู่แล้ว
เออไลน์ดีกว่าเนาะ
เออ
ให้
เออ
ในไลน์
แตนเป็นรองประธานแล้วนะปีนี้น่ะ
รองประธานแล้วก็แอลก็
ใช้งานคุ้มค่าจริงๆว่ะ
เออเรื่องเงินเรื่องทองก็
รองประธานมีอยู่สองคน มีแตนกับเสียเดี
ไม่เป็น เออ
เสียเดียวก็เป็นรองประธานเดิมเด้อ
แอลเป็นคนเช็คพวกเสื้อพวกอะไรเด้อ
ได้ค่ะได้ได้
แบ่งงานกันแล้วค่ะ
อืม
ช่วยกัน
เอาไปงาน
อืม
เรื่องทุก
แต่อาจารย์
กันหมดแล้ว
อย่าง
ปิยาเรื่องเสื้อ
ตั้ง
แต่กับอาจารย์ปิยาเสื้อแอล
แล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองครูปิยากับ
เออ
ดูแล
ผมก็
เรื่องเรื่อง
จีน
เดี๋ยวค่อย
เงินจะยกให้มาริวันด้วย
เอ้ยมาริวัน
อืมมา
ไม่เป็นไรดูเรื่อง
มาริวันกับปริย
ริวัน
เงินเออเป็นคนต้อง
า
เออ
เก็บเงินหน้างาน
คราวนี้โต๊ะจีนแอลเป็นคนติดต่อ
มาริวันกับอาจารย์ปิยา เออ
ส่วนเครื่องดื่มเดี๋ยวเราจะประสานเองเพราะว่าจะได้เขาไปเอาตรงนั้นเลย
มาริวันไปก่อน เออ แต่แต่มาริวันกับอาจารย์ปิยานะ
ราคาส่ง
เรื่อง
ได้
ต้องรับ
เรื่อง
ได้ได้
เงินสด
เงิน
ได้
คนที่
อ่า
เรื่องเงินเรื่องทอง
พกตังค์จ่ายเงินสด
มันสำคัญ
อาจารย์ต้องเตรียมสมุดหนึ่งเล่มนะคะ
พวกเบิกเงินพวกจ่ายเงินก็
เดี๋ยวจะให้ยืมก็ได้นะเนี่ยจะได้เขียนเลยเนี่ย
เออยืมก็ได้ ใครจ่ายเงินสด
เราว่า
แล้วก็เขียนลงเลย
แล้ว
คนที่รับเงินน่ะน่าจะเป็นแตนไปเลยเดี๋ยว
อืม
แต่เราน่ะจะไปเบิกเอากับเสียหมานที่เขา
แต่แตนนั่นหรอกเพราะว่าแตนทำแบบนี้ไว้
เราเป็นคน
เรา
อืม
แล้ว
ให้มณีวันทำเหมือนกันก็ได้แล้วให้เขียนว่าเพื่อน
ไม่อันนี้ก็ให้แตนเคลียร์เลย แล้วอันพวก
เออ
แตนเป็นนายทะเบียน
เราจะเป็นคน
แตนเป็นนายทะเบียนแตนก็คนลง
อืม ใช่
เพราะว่า
รับไปเลยรับไปเลย
แตนกับวันก็ได้
อืม
ใช่ไหม
เออแตนกับมาริวัน
เออเพราะว่าแตน
เราอ่ะ
แตนละเอียดยิบเลยเออ
งั้นจะเอาสมุดไป
เออ
แล้วแล้วคนไหนจ่ายเงินสดไง
เขาทำใหม่เราเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลย
เออฮะ
โอ้ยน้องพูดเรามาบ่อยมากเราอยู่ไม่ได้
ครั้งแรกที่มานะแต่ก่อนมันเป็น
แตน แตน
น้ำหมุนเนาะ
แตนใครนี่แตนจ่ายแล้วหรือเบิกนี่แตนก็จัดการเลยพี่แตนนั่นแหละแตน
อ่า
คน
คอนโทรล
ขอบคุณ
ไหนคน
ตรงนี้ไว้
เพื่อนๆนะ
คนไหน
แล้ว
ครับ
จ่ายมาเราจะได้ลงไว้
เออ
ที่จะมางานในวันที่ 18-19 พฤศจิกายนนะครับ
แล้ว คนไหนจ่ายแล้วเขียนลงเลยค่ะ
จ่ายแล้ว
นี่แหละบัญชีอยู่กับเธอเธอเป็นคนจัดการเลย
ไอ้ปูก็จ่ายแล้วเหรอ
ปูก็จ่ายแล้วค่ะ
ให้แตนแหละแตนมันเล่น
เออไอ้น้อยจน ไอ้พวกที่จะพักจ่ายเงินกันหมดแล้วนะเนี่ย
ไม่งั้นแตนก็กับ
เออ พวกเนี่ยทอสาก็จ่าย
แล้วเจอกันนะครับเพื่อนๆวันที่ 18-19 พฤศจิกายน
พวกที่จะพักเขาจ่ายเงินเรียบร้อยหมดแล้ว
เธอนั่นแหละเป็นคนรับตอน.
2566ครับ